สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คาราวานเอเชียของเรานั้นยังอยู่กับประเทศจีนมีหลายคนอดแปลกใจไม่ได้ในขณะที่เศรษฐกิจโลกย่ำแย่ถึงทุกวันนี้นั้นตลาดที่ประเทศจีนเคยอาศัยไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปหรือญี่ปุ่นนั้นล้วนแต่บาดเจ็บกันทั้งสิ้น แต่ทุกคนยังแปลกใจนะครับว่าเศรษฐกิจจีนสามารถขยายตัวได้ที่กว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีแนวโน้มที่กำลังจะขยายตัวมากไปกว่านั้นโจทย์ตรงนี้น่าศึกษาน่าสนใจแล้วน่าติดตามนะครับว่าประเทศไทยนั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกับประเทศอื่นแต่ทำไมเรามีความต่างกับประเทศจีน วันนี้ประเทศจีนนั้นได้หันทิศได้เดินทางไปสู่ตลาดใหม่อยู่บนเส้นทางสายใหม่เส้นทางซึ่งประเทศจีนนั้นใช้สำหรับการค้ากับตะวันตกเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้วเส้นทางสายใหม่เดินทางผ่านกันสู้ซินเจียงแล้วเข้าสู่คาซัคสถานออกสู่เอเชียกลางเข้าสู่รัสเซียเข้าไปสู่ตะวันออกกลางได้ตลาดเหล่านี้ถือว่าเป็นตลาดใหม่เพราะว่าไม่ได้ติดทะเลถือว่าเป็นตลาดอนาคตเป็นตลาดที่มีพลังงานมากมายเหลือเกินจำนวนเงินที่รัฐบาลจีนลงทุนไปกับประเทศในกลุ่มสหภาพโซเวียตมูลค่าหลายแสนล้านเหรียญเลยทีเดียวสิ่งเหล่านี้กำลังเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวที่ขยับขยายเศรษฐกิจของจีนให้มีการเติบโตสิ่งเหล่านี้คือคำตอบครับ ว่าทำไมประเทศจีน ยังสามารถขยายกิจการยังสามารถที่เติบโตในเชิงของเศรษฐกิจไปได้ระบบการจัดการวางแผนของประเทศจีนถือว่าเก่งจริงๆครับเขาไม่ได้ยืนอยู่กับความเก่าอดีตหรือจำยอมกับปัญหาของโลก แต่ประเทศจีนมองเส้นทางใหม่วันนี้รัฐบาลจีนลงทุนอย่างมหาศาลเลยเกี่ยวกับเรื่องของถนนหนทางหรือในการขนส่งวันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่าการขนส่งด้วยทางรถนั้นถือว่าแพงที่สุดถูกลงมานั้นก็คือทางรถไฟถูกที่สุดนั้นแน่นอนก็เป็นทางทะเลอย่างไรก็แล้วแต่จีน สามารถที่จะสร้างถนนเพื่อจะนำร่องนโยบายของจีนนั้นถือว่ามีความสามารถเหลือเกินในเชิงรุกในเชิงการวางแผนการที่รัฐบาลจีนนั้นมองทะลุมองข้ามช็อตถึงการที่จะไปเปิดตลาดโดยเฉพาะประเทศที่ใกล้กับประเทศจีนหรือติดกับประเทศจีนที่เรียกว่าเอเชียกลางหรือเรียกว่าตอนเหนือของเอเชียถือว่าจีนได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าขนาดโลกเรามีปัญหาแล้วแต่เศรษฐกิจจีนนั้นยังสามารถขยับขยายขยายตัวเข้าไปสู่อนาคตได้ครับ และเป็นสิ่งที่เมืองไทยนั้นควรจะนำมาดูนะครับว่าตลาดนั้นไม่ควรจะยืนอยู่กับที่ตลาดนั้นคือสิ่งที่เคลื่อนไหวและตลาดนั้นเป็นสิ่งที่มีมูลค่าถ้าเราไม่ตามตลาดเรามีปัญหาครับสิบท่านแรกนะครับ ส่งชื่อและที่อยู่ไปที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษจะได้หนังสือชีวิตใหม่ภาคสอง ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ